ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงพร้อมกับวิธีการเล่นของน้องช้างยิ้มใน patch ปัจจุบันนะครับซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูผมขออะไรนิดนึงนะฮะใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมมันนานแสนนานแล้วไม่กดให้กันนะครับใจร้ายใจดำมากๆเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับและที่สำคัญจะ สามแสน sub แล้วฝากกดให้กันด้วยนะครับย้ำอีกทีขอบคุณครับโอเคอย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับก็คือในส่วนของไอเทมนะครับสำหรับช้างฟาร์มเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่โยนเกมมาเนี่ยคือช้างฟาร์มเป็นตัวละครที่เร่ง damage ได้โคตรจะเยอะเลยแล้วก็ตายยากด้วยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับไอเทมชิ้นแรกครับจะออกเป็น Logic Curse นะครับในการเร่ง damage เวทพร้อมกับลด cooldown ต่อมาจะออกเป็น Sonic Boots ครับผมไอเทมที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ออกแต่ช้างเนี่ยสกิลหนึ่งล้าง ซี ซี ulti ล้าง ซี ซี ถ้าให้ช้างไปออกเป็นรองเท้า Gilded Greaves เนี่ยมันก็ดูจะไม่เหมาะนะครับไอเทมเดียวที่ช้างไม่ควรออกก็คือรองเท้ากัน ซี ซี เนี่ยไม่ควรออกที่สุดแล้วนะครับเราจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown ก็ได้นะครับหรือรองเท้า Sonic Boots หรือว่ารองเท้าเจาะเวทก็ได้นะครับแต่ย้ำอย่างเดียวว่าอย่าออกกัน ซี ซี นะครับเพราะมันไม่เหมาะสุดๆมันไม่คุ้มนะครับอ่ะต่อมาครับผมผมจะออกไปในส่วนของ Agony นะครับไอเทมเร่ง damage เวทของช้างที่ดีที่สุดนะครับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเหมาะกับตัวละครเวทที่ใช้สกิลทีๆใช้สกิลบ่อยๆช้างพอเปิด ulti ใช้สกิลสองได้รัวๆเลยนะครับเพราะงั้นอันเนี้ยเอามาเร่ง damage เป็นไอเทมสำหรับช้างไอเทมที่ดีที่สุดสำหรับช้างอันนี้เลยนะครับยังไงก็ต้องออกเป็นชิ้นที่สามนะครับต่อมาหลังจากเนี้ยฟรีสไตล์แล้วครับอยากเล่นแบบไหนอยากเล่น damage ล้วนอ่ะออกเป็นมงกุฎก็ได้นะครับออกเป็นมงกุฎออกเป็นดูดเลือดออกเป็นอะไรก็ได้แต่ส่วนตัวเกมนี้ผมขอว่าอยากเล่นเป็นแนวแท้งแล้วก็เร่ง damage นะครับผมก็จะออกเป็นในส่วนของอันนี้ครับอ่า Frost Guard เอามาเพื่อทำให้ตัวละครของเราเนี่ยถึกขึ้นนะครับมีเกราะหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับลด cooldown บวกพลังเวทและที่สำคัญคือถ้าเราโดนตีครั้งเดียวแล้วเลือดลดเยอะกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะให้ความสามารถอันนี้ออกมานะครับ Ice Blast นะครับก็คือความเสียหายเวทนะครับพร้อมกับให้อีกฝ่ายเนี่ยวิ่งช้าลงโจมตีช้าลงเป็นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสองวินาที cooldown สองวินะครับแล้วก็ยังมีบวกเจาะเวทอีกเจ็ดสิบห้าหน่วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับช้างนะผมเวลาเล่นช้างอาจจะสังเกตว่าไอเทมผมอ่ะจะเป็น tank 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 นะครับแล้วอีกชิ้นหนึ่งผมก็จะออกแท้งนะผมจะออกเป็น Soaring Aura นะครับมาบวกพลังเวทแล้วบวกพลังชีวิตนอกจากนั้นพลังติดตัว Enchantment ก็คือจะลดเกราะศัตรูนะครับลดเกราะเวทศัตรูที่อยู่ในระยะรอบตัวก็คือสกิลสองก็รอบตัวเหมือนกันก็ลดเกราะนะครับก็วิ่งไปไถแล้วก็ลดเกราะด้วยก็ลดเกราะมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยนะครับถ้าบวกกันนะครับถ้าบวกอันเนี้ย Frost Guard เจ็ดสิบห้าใช่ไหมบวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเป็นสองร้ ยี่สิบห้า เท่าเยอะกว่า อย่าเรียกว่าอย่าเรียกว่าเท่ากับเยอะกว่าในส่วนของ Evil Secret อีกนะครับลดเกราะเยอะกว่า Evil Secret อีกอ่ะหลังจากออก ห้า ชิ้นนี้เสร็จปุ๊บนะครับถ้าต่อไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากเร่ง damage เวทว่ะอยากเจาะให้มันสุดๆไปเลย Staff of Null ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับหรือว่าอยากจะแบบอยากจะถึกอีกนะครับอยากจะถึกอยากจะยืนดูดเลือดยืน fight นานๆก็ออกเป็น Rhea Blessing ก็ได้นะครับก็แบบยืนนานยืนทั้งปีหรือว่าอยากเร่ง damage แล้วก็เพิ่มเลือดก็เป็น Holy of Holy อันนี้แล้วแต่เลยแต่ส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ช้างออกเกราะเกิดเพราะมันไม่ได้บวก stat อะไรที่เหมาะกับช้างสักเท่าไหร่นะครับจะสังเกตว่าไอเทมที่ผมออกเนี่ยจะเป็นแนวถึกๆแท้งๆทั้งนั้นแต่ว่าพวกเนี้ย damage แรงมากๆเลยนะครับประมาณนี้ในส่วนของไอเทมช้างนะปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยมงกุฎอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับต่อมาครับผมมาดูในส่วนของ rune นะครับ rune ช้างผมจะเล่นเป็นเออหาก่อน rune ช้างผมจะเล่นเป็นเซตนี้ครับผมจะเล่นเป็น Desolate Spirit นะครับแล้วก็ Strength ครับเซตนี้ง่ายมากนะครับเอามาเพื่ออะไร Desolate Spirit Strength เพิ่มพลังเวทเจาะเวทวิ่งเร็วนะครับตีเร็วเป็นแค่เขาเรียกว่าส่วนเสริมขึ้นมาที่แบบ เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้อะตีเร็วสำหรับช้างอะเพราะบางทีแบบตอนเข้า fight จริงๆกดสองวิ่งไล่ตามเอาวิ่งไล่ไถแค่นั้นก็พอครับอ่าประมาณนี้เลยนะผมไม่มีเปลี่ยน rune นะ rune จะเป็นเซตนี้แหละครับ Desolate Spirit Strength นะครับต่อมามาดูในส่วนพลังแฝงครับช้างเล่นได้หลายพลังแฝงอีกแล้วครับผมถ้าเป็นช้างที่เป็น support นะครับส่วนใหญ่อ่ะเอาช้างที่เป็น support ก่อนนะช้างที่เป็น support ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นพลังแฝงพวกนี้นะครับจะเป็นจะเป็นโล่นะครับจะเป็นโล่หรือจะเป็นเอ่อ Devil Awakening นะครับก็ทำให้ตัวละครของมันเนี่ยยืนในวง fight ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เล่นง่ายขึ้นล้างให้เพื่อนได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็ลด mana นะครับ ซึ่งในกรณีที่เราเล่นป่าเนี่ยผมจะไม่เอาสายนั้นผมจะเอาเป็น Desperate Duel นะครับมาดูข้อดีของ Desperate Duel กันก่อนอันแรกเลยอันแรกเลยนะครับ Devourer ฆ่าได้เลือดนะครับได้เลือดได้ mana รีกลับมาลุยได้ต่อนะครับสำคัญมากๆกับช้างต้องเอาอันนี้นะครับสำหรับผมจะไม่เอาอันนี้นะครับจะไม่เอา Raging Inferno มันไม่ดีต่อมานะครับอันนี้เลือกได้อันเดียวนะครับ Deadly Claw ถ้าไปเลือกอันนี้นี่ตีมือนะเลือก Bone Cutter นี่ตีมือนะต้านสถานะนะครับสกิลหนึ่ง ulti มันล้างอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสนเอาเร่ง damage เวทไปต่อมา Desperate Duel ครับผมหลังจากที่เราใช้เก็บ stack ครบสิบ stack เมื่อไหร่นะครับเราจะตีไกลไม่ใช่ตีไกลสิเราจะได้ฟื้นฟูเลือดมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาเขียนนะครับฟื้นฟูเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และได้รับการเจาะเกราะเวทเกราะกายภาพอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยังสามารถวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับเมื่อโจมตีหรือโจมตีหรือสกิลโดนฮีโร่เนี่ยนะครับติด buff จะวิ่งเร็วขึ้นสองหน่วยนะครับถ้า buff ถ้า buff สิบหน่วยก็วิ่งเร็วขึ้นยี่สิบหน่วยนะครับพร้อมกับวิ่งเร็วยี่สิบนะครับเจาะเกราะรีเลือดนะครับเป็นพลังแฝงที่เหมาะมากๆหรือว่าจะเป็น Desperate Duel เอ้ยหรือว่าจะเป็น Deadly Claw ก็สกิลหนึ่งสกิลสองเปิด ulti ก็ทำให้ตัวเราถึกขึ้นแล้วก็ใช้สกิลหนึ่งได้บ่อยขึ้นแต่ผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะนะครับข้างล่างมาดูข้างล่างกันต่อเราจะเป็น heal หรือจะเอาเป็นแข็งก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับสำหรับสายป่านะต่อมาก็จะเป็นเอ่อ Gunslinger ครับเร่ง damage เวทเลยซึ่งตรงเนี้ย เราผมมองว่าถ้าอยากเล่นสาย damage เล่นแบบผมอ่ะอันนี้จะดีเอาฉากหลังเด้ง <laughs> ฉากหลังไหลฉากหลังไหลฉากหลังไหลเฉยเอ้ยเดี๋ยวฉากหลังมึงไหลไปไหนเนี่ยโอเค ทำไมผมต้องมาจัดฉากหลังตอนอัดคลิปด้วยวะเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเขาเรียกว่า rune ไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของวิธีการเล่นการทำ combo การเดินเกมเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูต่อในเกมนะครับยังไงวันนี้ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกม และก็การทำ combo ของช้างใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนดูกันนะครับอย่างแรกที่พวกเราควรรู้เลยครับช้างเป็นฮีโร่ที่เก่งในช่วงต้นเกมกลางเกมแล้ว late game ก็มีประโยชน์กับทีมมากๆเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ขย่มขวัญศัตรูได้ทุกช่วงเวลาของเกมอ่ะมาดูถึงเกี่ยวกับช้างฟาร์มบ้างหลายคนอาจจะมองว่าเป็นไปไม่ได้แต่ผมบอกเลยว่า damage แรงสุดแล้วก็แทงให้ทีมได้ด้วยนะครับวิธีการฟาร์มครับอย่างแรกอัพสกิลสองมาฟาร์มครับสกิลสองเนี่ยมันจะเป็นการสาดน้ำไปรอบๆตัวนะครับเรียกว่าสกิลน้องช้างอาบน้ำนะครับผมผมตั้งเองนะอันนี้คือสกิลสองอ่ะเก็บ stack ได้จะเห็นว่ามี stack ของช้างอยู่นะครับกดได้ stack สูงสุดสี่ stack นะครับ stack แต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้สกิลสองครั้งแรกจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สอง หกสิบ เก้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับยิ่ง stack เยอะสกิลสองยิ่งแรงขึ้นนะครับสำหรับสกิลหนึ่งเป็นการสาดน้ำรักออกไปข้างหน้านะครับซึ่งการสาดน้ำรักของช้างเนี่ยสามารถใช้ได้ตอนที่ช้างหมดสติด้วยคือเรียกง่ายๆว่าช้างโดน stun อ่ะก็ยังกดสกิลหนึ่งได้แล้วพอกดสกิลตอนโดน stun อ่ะมันหลุดออกมาเลยสกิลหนึ่งนะครับแล้วก็เวลากดเนี่ยตัวเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับอีกทีมนะครับจะติด slow ถ้าโดนเราสาดน้ำรักใส่นะครับก็จะมึนๆเมาน้ำหน่อยนะครับแล้วก็หลังจากใช้สกิลหนึ่งไปแล้วเนี่ยสกิลหนึ่งข้อดีมันเยอะนะมันจะโดน damage เบาลงด้วยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใช้สกิลหนึ่งไปแล้วนะอันนี้ก็คือส่วนที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะมันเป็น passive ของช้างอันนี้ต้องไปอ่านถึงจะรู้นะอ่ะสกิลหนึ่งใช้ไป cooldown นานสกิลสองสามารถลด cooldown สกิลหนึ่งให้ได้หนึ่งวินะครับสกิลสองลด cooldown สกิลหนึ่งให้ได้หนึ่งวิเวลาเรากดสกิลสองเนี่ยสกิลหนึ่ง cooldown ก็จะลดลงหนึ่งวิอารมณ์คล้ายๆกับตอนไอริปาสกิลหนึ่งไปแล้วเปิดเอ่อแล้วตีปกติประมาณนี้อ่ะการ combo ของช้างนะครับ อย่างที่เห็นการ combo ของช้างเนี่ยจะใช้สกิลหนึ่งไปเขา slow ปุ๊บเราวิ่งเร็วเราวิ่งเร็วเขา slow แล้วเราใช้สกิลสองปุ๊บพอใช้สกิลสองควิดโดนปุ๊บเปิด ulti เลย ulti เนี่ยทำให้ช้างใช้สกิลสองได้รัวๆและการใช้สกิลหลังจากนั้นเนี่ยจะไม่เสีย mana เป็นเวลาหกวินะครับซึ่งสกิลสองใช้รัวสกิลหนึ่งไม่เสีย mana สกิลสองไม่เสีย mana แล้วที่สำคัญคือล้างสถานะทุกอย่างเป็นเวลาสามวินะครับแต่ถ้าเป็นล้างก็ล้างให้เพื่อนได้ด้วยนะล้างให้เพื่อนเป็นเวลาหนึ่งวินะครับหลังจากล้างปุ๊บเนี่ยเพื่อนจะไม่โดน ซี ซี เป็นเวลาหนึ่งวิก็เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่ช่วยเหลือได้ดีมากๆนะครับนอกจากล้างตัวเองแล้วยังล้างเพื่อนแต่ล้างตัวเองนานกว่าประมาณนี้นะครับ อ่ะเราก็ฟาร์มไปก่อนนะในช่วงต้นเกมนะครับช้างเป็นฮีโร่ที่เก่งมากเวลามี Agony นะครับหรือว่าไอเทมเขาเรียกว่าอะไร Blade of Agony ชิ้นที่สาม นะครับที่ผมได้แนะนำไปข้างหน้า ก็เป็นไอเทมหลังจากใช้สกิลแล้วจะลดเลือดเขาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดซึ่งช้างเนี่ย มันใช้สกิลถี่ครับสกิลหนึ่งมันถี่สกิลหนึ่งแบบเอ้ยสกิลสองมันถี่เนี่ยปาสาดน้ำเสร็จปุ๊บใช้สกิลสองสกิลสองสกิลสองเนี่ยอ่ะแบบเนี้ยผมเข้าไปปุ๊บปาน้ำปุ๊บวิ่งเข้าไปสกิลปั๊บปั๊บชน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 เอาง่ายๆสกิลหนึ่งเปิดแล้วก็สกิลสองแล้วยัด ulti รัวๆเลยครับรัวๆเลยครับสำหรับน้องช้างน้องช้างยิ้มเป็นไงดู damage ดู damage ดีๆนะดู damage ดีๆนะผมอยากให้ดูมากเลยอ่าใช้ damage ปุ๊บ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 แล้ว Desperate Duel ครับเราเอามาเพื่อเอ่อหลังจากใช้ Desperate Duel ครบสิบ stack ปุ๊บเลือดเด้งนะครับเลือดเด้งไม่พอครับยังลดเกราะเวทและเกราะกายภาพของอีกทีมลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ของเราจะตีเขาแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจาะเวทเกราะกายภาพเนี่ยแหละแล้วก็เลือดเด้งอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งเร็วอีกนะครับเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับช้างมากๆเลยสำหรับพลังแฝง Desperate Duel นะครับจริงๆเอ่อ Devil Awakening ก็เหมาะแต่ว่าผมมองว่าผมใช้เป็น Desperate ดีกว่านะครับ Desperate เฉยเลยลิ้นรัวเฉย <laughs> ลิ้นรัวเฉยโอเคไปฟาร์มไปเรื่อยสำหรับตัวละครของช้างข้อดีคือรับตีให้เพื่อนได้ดีมากๆนะครับส่วนข้อเสียคือ เขาเรียกว่ามันอ่ะจะเก่งใน fight ที่นัวนะครับเอาตัวเข้าไปคลีเข้าไปคลีนะครับเข้าไปสบีสบีกับเขานะครับถ้าไม่ได้เข้าไปสบีสบีเข้าไปคลีไปคลีเอาตัวไปใกล้กับเขาเนี่ยก็อาจจะทำอะไรใครก็ไม่ค่อยได้แบบเจอพวกไฮยาเตะอะไรเงี้ยแบบมันโป๊กอะมันโป๊กแล้วมันวิ่งหนีมันโป๊กแล้วมันวิ่งหนีเราตามมันไม่ทันตัวละครแบบไฮยาเตะก็คือตัวที่ช้างเกลียดแล้วก็อีกสองตัวที่ขาดไม่ได้นะครับที่ช้างสู้ไม่ได้เลยก็คืออารัมกับเลเตอร์คือเราสามารถล้างได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ยกเว้นไอ้สองตัวที่มันเป็นข้อยกเว้นนะครับอย่างอารัมแล้วก็อเลเตอร์พออารัมอเลเตอร์จับปุ๊บล้างไม่ได้นะครับโดน เขาเรียกว่าโดนแน่นอนนะครับแต่ผมเคยทำ bug ครั้งหนึ่งมั้งอเลเตอร์จับแล้วผมเปิด ulti พอดีตัวผมวิ่งไปด้วยมันจับไปด้วยนะครับเคยอยู่เคยอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันมันใช้งานยังไงอาจจะเป็นเพราะว่าเขาจับปุ๊บเราเปิดล้างพอดีแล้วจังหวะล้างเนี่ยมันต้านทุกอย่างพอดีมั้งมันก็เลยแบบตัวเราอ่ะมีมี prison มีกรงขังของอเลเตอร์อยู่นะครับแต่ว่าช้างก็วิ่งต่อไปได้มันเป็นอารมณ์นั้นอะที่ผมทำอะนะครับแต่ตอนนี้ก็เคยทำไม่ได้ครั้งเดียวนะตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับถ้ามีใครรู้วิธีทำก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับอ่ะเห็นไหมเวลาเล่นพยายามเก็บ stack นะครับสกิลสอง stack ของช้างเนี่ยสำคัญมากๆนะครับใครเล่นช้างแล้วไม่มี stack แล้ววิ่งเข้าไปชน <laughs> แล้วแบบไม่ตายแบบเนี้ยก็ไม่ใช่ความผิดผมนะคือคุณเก็บ stack ไม่เป็นเองอย่ามาบอกว่าช้างเบานะผมบอกเลยว่าช้างไม่มีคำว่าเบาครับจริงๆมันยิ่งเป็นช่วงต้นเกมกลางเกมนะไม่มีคำว่าเบายกเว้นไอเทมชิ้นที่สองของอีกทีมมันจะออกมาเป็นทอยอ่ะอันนั้นเบาจริงนะครับแต่ถ้าเขาไม่ออกทอยก็ไม่มีความเบาครับเห็นปะช้างผมกดสกิล ulti ไปปุ๊บเนี่ยนะครับหลังจากที่ผมกด ulti ไปปุ๊บ ผมเป็นต้านสถานะสามวินะครับเพราะตอนที่ผมกดอ่ะมันผ่านไปแล้วหนึ่งวิมวยงัดมวยไถผมไม่ไหลตามเพราะว่าภายในสามวิที่เราเปิด ulti ปุ๊บเนี่ยเราล้างให้เพื่อนก็จริงเราล้างให้เพื่อนหนึ่งวินะครับเพื่อนจะต้านอีกหนึ่งวิแต่เราอะอยู่สามวิคืออยู่ยาวเลยกดสกิลปุ๊บแล้วก็ combo อีกอย่างหนึ่งคือใช้สกิลหนึ่งไปก่อนสาเหตุที่ผมให้ใช้สกิลหนึ่งไปก่อนเพราะว่าสกิลหนึ่งเนี่ยมันเป็น slow ถูกไหมครับเราใช้ slow สกิลหนึ่งเสร็จปุ๊บเรากดสกิลสองสกิลสองอย่าลืมนะสกิลสองสามารถลด cooldown สกิลหนึ่งได้ ครั้งละหนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวินะครับเพราะงั้นการเปิดสกิลหนึ่งไปแล้วคลีคลีเข้าไปคลีเขาด้วยสกิลสองเนี่ยมันจะทำให้สกิลหนึ่งของเรากลับมาเร็วขึ้นครับแล้วเราก็สามารถสาดน้ำรักใส่เขาได้อีกเร็วขึ้นไปอีกนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหต้าน ซี ซี ยาวๆนะครับถ้าใช้เป็นเนี่ยต้าน ซี ซี เกือบห้าวินะครับเพราะสกิลหนึ่งเวลาเราสาดน้ำรักไปเนี่ยเราจะต้าน ซี ซี ประมาณหนึ่งวินะครับล้าง ซี ซี พร้อมกับต้าน ซี ซี ดูดิแม่งโคตรจะขี้โกงตัวละครบ้าอะไรไม่รู้ damage ชนแต่ละครั้งเนี่ยถ้าถ้าแบบเป็นสมัยก่อนนะชนสามที carry ตายแต่ตอนนี้ผมว่าสามทีก็น่าจะสามทีสี่ทีประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าไม่ออกทอยนะถ้าไม่ออกทอย สามสี่ ทีก็น่าจะร่วงนะครับเอาหัวช้างขวิดเนี่ยแต่ย้ำว่าต้องขวิดตอนที่แบบ stack เราครบนะครับไม่ใช่ขวิดตอน stack หนึ่งนะไม่ไม่ตายหรอกมันก็ต้องเก็บให้ครบสี่ stack ก่อนถึงจะเริ่มแรงนะครับประมาณนี้สำหรับตัวละครของช้างนะครับเล่นสนุกมากๆผมบอกเลยตัวละครตัวนี้เล่นสนุกมากๆครับ วิ่งเข้าไปคลีไปคลีกับเขาเนี่ยอ่ะไอเทมชิ้นนี้มาปุ๊บนะครับหลังจากนี้เนี่ยมันอยู่ที่เกมแล้วว่าเราจะเล่นเป็นอะไรนะครับ ถ้าเราจะเล่นเป็นแท้งรับ damage ให้เพื่อนนิดนึงเราก็ออกเป็นอย่างที่ผมแนะนำไปเนาะก็จะเป็น Frost Guard นะครับจะเพิ่มเจาะเวทนะครับพร้อมกับพร้อมกับเพิ่มเกราะนะครับพอโดนตีตีครั้งเดียวแบบเลือดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยโดนตีแรงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่มีอยู่มันก็จะแสดงผลของคล้ายๆผลของ Aegis อะนะครับคล้ายๆผลของ Aegis คล้ายๆผลของ Shield of Loss มาทำให้วิ่งช้านะครับตีช้าประมาณนี้อ่าก็เป็นไอเทมที่สุดยอดชิ้นหนึ่งนะสำหรับผม <laughs> สำหรับช้างแล้วกัน <laughs> สำหรับช้างแล้วกันตายยากมากเลยแล้วก็ช้างเนี่ยอย่าไปทะลึ่งออกรองเท้ากัน ซี ซี ให้ผมเห็นนะครับเพราะตัวละครมันไม่ต้องต้าน ซี ซี หรอกครับมันต้าน ซี ซี ด้วยสกิลหนึ่งสกิล ulti อยู่แล้วนะครับ <coughs> damage ก็มาจากสกิลสองนะครับผมบอกว่าทุกอย่างที่ผมเอามาผมเอาไม่ support กับตัวละครตัวนี้แล้วก็สามารถช่วยเหลือทีมได้สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเอาไปย้อนไปดู stream ผมก็ได้ผมเล่นช้างชนะประมาณสี่เกมติดห้าเกมติดสำหรับตัวละครของช้างนะเรียกได้ว่าแบกได้แบบแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าแบกได้แบบแน่นอนเพราะว่าตัวละครของมันอะตอน late game ถ้าเล่นเป็นสายนี้นะเลือดจะ หนึ่งหมื่น นะครับเลือด หนึ่งหมื่น มี damage นะครับมี damage มีเลือดแทงได้มีล้างช่วยทีมด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้ทีมแล้วนะครับถ้าเขาจ่าย skill ใส่ผมตอน late game จ่าย skill ชุดเดียวไม่มีทางตาย assassin ล้วงผมครั้งเดียวไม่มีทางตายแน่นอนเพราะว่าเลือดผมหมื่นหนึ่งนะครับเท่ากับว่าถ้าเขาจะเอาผมไม่ตายเขาต้องจัด skill เกือบทั้งทีมมาเพราะตัวผมมันดิ้นได้ต่อให้เขาจัด skill ทั้งทีมมานะตอน late game ผมตายแล้วไงเพื่อนผมยังเหลืออีกสี่คนนะมันใช้ skill แม่งหมดแล้วแล้วคิดว่าตอนช้างก่อนตายเนี่ยมันจะไม่ดิ้นเหรอตัวผมจะไม่ดิ้นเหรอผมก็ทำ damage ไปเนี่ย สองพันหนึ่ง เมื่อกี้ สองพันหนึ่ง อะอัดไปอัดไปสักสี่ที แปดพัน กว่านะครับ แปดพัน กว่า damage ก่อนตายผมอะเพื่อนเข้ามาปิดได้หมดนะครับบอกเลยว่าเก่งสุดๆสำหรับน้องช้าง ช้างเล่นน้ำครับ ช้างเล่นน้ำเนี่ยเนี่ยดูมัน ดูมัน ดูมันครับ ดูมัน เอื้อ เรียบร้อย โคตรจะ โคตรจะ โอ พี ช้าง โอ พี อ่า เรียบร้อย หมดตี้นะครับ หมดตี้เขาน่าจะกดเกิดนะเมื่อกี้ เอาไม่ได้กดเกิดหรอกมันหนีไปได้ มันหนีไปได้ โอ้หมดตี้ครับผม หมดตี้ครับ ช้างตัวเดียว เสียวจุงเบย ประมาณนี้เลย ใครอยากเอาไปเล่นก็ไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ย้ำว่าเอาไปเล่นกับเพื่อนได้ ถ้าเอาไปกดทีมห้า คนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันเก่ง แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันเก่ง มันเก่ง เก่งจริงๆนะครับ ไม่ได้เก่งปลอม ไม่ได้เก่งแบบจกตาจริงๆ เอาไปเล่น อันนี้ก็ใคร ถ้าใครได้ดูใน stream ก็เห็นแล้วว่าผมเอาไปแบกประมาณ หกสิบ กว่าดาวนะครับ มันก็ยังแบกได้อยู่นะ มันก็ยังเล่นสนุกสนานอยู่ สาดน้ำไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะครับ ข้อเสียของมันก็แพ้พวกนั้นแหละ อย่างที่ผมบอกไฮยาเตะนะครับ หรือว่าจะแพ้ตัวละครพวกที่แบบ damage แรงๆอ่ะ ตอน late game อ่ะ ทอนอะไรเงี้ย ยิงปัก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 สองสามนัดเราตายเรายังไม่ทันเข้าถึงตัวอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าให้ผมรู้สึกถึงตัวที่ผมแพ้จริงๆก็จะเป็นพวกแท้งตอน late game ที่แบบหนาแบบเอาสาดน้ำรักยังไงมันก็ไม่ตายอ่ะ หรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของพวกตัวละคร damage จ๋านะครับ แบบทอนไวโอเลตแล้วก็ไฮยาเตะนะครับ พวกนี้จะทำให้เรา late game เนี่ยเข้ายากครับ ไอ้ช้างมันเป็นตัวละครที่ต้องเข้าไปถึงวง fight อ่ะ ต้องเข้าไปคลีไปคลีอ่ะ เอาตัวไปใกล้ๆถึงจะใช้ skill สองแรงอ่ะนะครับ เพราะงั้นการที่เราโดนเขาขัดด้วยการจ่าย damage เลือดเราลด สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเข้า fight อ่ะ เอาจริงผมก็ไม่กล้าเข้า fight เหมือนกันนะ ถ้าผมโดน nerf โดน burst damage เยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยมองว่าเออตัวแก้ทางมันก็จะเป็นพวก damage late game แหละ แต่ว่า late game ยังเล่นได้อยู่อะถ้าเราออกเป็นของแท้งทั้งหมดอะเราก็ยังถึกอยู่ดีอะครับ เนี่ยไอเทมพวกเนี้ยทำให้เราแบบมี damage มีเลือดทุกชิ้น ถ้าดูจริงๆ ทุกชิ้นแม่งเป็นไอเทมเพื่อเพื่อการเพิ่มเลือดหมดเลย ดาบฟาร์มรู้สึกว่าจะเพิ่มเลือดมานิดนึงด้วยมั้งดาบฟาร์มเวทอะอโกนี่เพิ่มความถึกครับ ฟอสการ์ดเพิ่มความถึกนะครับ แล้วก็ซอลิงออร่าก็เอามาเพิ่มความถึก แล้วก็เจาะเวทรอบตัวเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าไม่ว่าชิ้นไหนผมก็ไม่ได้สนใจ damage สูงสุดของตัวละครตัวนี้เลยนะครับ ผมสนใจแค่ว่าตัวละครของผมมันจะสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสามารถที่จะยืนรอดในวง fight ได้หรือเปล่า เพราะผมเล่นมาหลายรอบแล้วสำหรับช้างนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าเล่นเล่นมาบ่อยแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนนู่นเลย รู้สึกว่าตัวละครของมันอะมี damage ก็ดี แต่ว่าที่สำคัญคือมีมีของพอที่จะยืนให้อีกฝ่ายกลัว ถ้าอีกฝ่ายกลัวเราเนี่ยเขาจะไม่กล้าใช้ skill ใส่เรา พอเขาไม่กล้าใช้ skill ใส่เราเสร็จปุ๊บ เราจะเล่นเขาฝ่ายเดียว เราจะจ่าย skill แล้วเขาจะไปหาตัวอื่นจ่าย skill ใส่ถูกป่ะ สรุปเขาก็แพ้ภัยตัวเองอยู่ดี เพราะตัวผม damage มันแรงครับ <laughs> damage skill สองผมมันแรงเนี่ย กดปาปาปาหมุนไปเรื่อยเนี่ย หมุนไปเรื่อย เนี่ย ดูดิ <laughs> ดูดิ skill ไปเรื่อย สองพัน นะ เมื่อกี้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ กับการใช้ skill สองแค่ครั้งเดียว แล้วคิดดูเมื่อกี้มันเป็นอาต้านะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีว่าสกิลหนึ่งเปิดไปไม่โดน ซี ซี ไม่โดน stun นะครับ โดนแค่อาเลเตอร์กับอารัมจับถ้าโดนนะ แล้วก็อย่างหนึ่งหลังจากใช้สกิลหนึ่งไปแล้ว เราจะรับความเสียหายได้น้อยลงด้วยนะครับ ก็คือจะถึกขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาประมาณ หนึ่งวิ สองวิประมาณนี้ เรียกว่ายืนทั้งวันเนี่ยเห็นไหมพอมวยต่อยอ่ะเลือดไม่ลดเลยนะครับ เลือดไม่ลดเลย แต่ว่าตอนเนี้ยเราจะแพ้ทางพวกด้วงนะครับ เพราะว่าตอน late game อ่ะด้วงมันก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเว้ย ต่อให้เลือดเราเยอะเราก็ยังเจ็บอยู่ดีนะครับ แล้วถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เจอด้วงกระโดดกระโดดขย่มใส่เมื่อไหร่ผมว่าตายครับ ผมน่าจะตายนะ <coughs> ประมาณนี้ ไอเทมชิ้นสุดท้ายหรือว่าทุกชิ้นเลย ตั้งแต่ชิ้นที่สี่ ห้า หก ขึ้นไป เราสามารถที่จะจินตนาการแล้วก็ออกมาตามสถานการณ์ได้เลยว่า เฮ้ย ควรออกไอเทมเป็นแบบนี้นะ ออกมาแก้แบบนี้นะ ควรสู้แบบนี้นะ คือเราไม่จำเป็นต้องออกตามเซตแบบผมก็ได้นะครับ เพราะว่าเซตผมผมก็ออกมาเฉพาะสถานการณ์เหมือนกันว่าสถานการณ์แบบเนี้ย ตัวมันตีเร็วนะครับ ตัวมันตีเร็ว ตัวมันมี damage เราอยากให้มัน slow เราอยากให้มันทำอะไรเราไม่ได้ อ่ะเนี่ยโดนด้วงปั๊บตายเลย <laughs> ตายเลย เห็นไหมงงงง damage มากครับ คือ damage แม่งเวอร์มาก ผมน่าจะโดน Dark ต่อยมาอีกหมัด Dark แล้วก็ เอ่อ Dark ด้วง แล้วก็มวย แล้วก็ไวโอรวมกันตายเลยนะครับ ตายเลย เอาจริงช็อตนี้ผมไม่คิดนะว่าผมจะตายนะครับ ผมไม่ไม่คิดเลย ไม่มีความคิดอยู่ในหัวเลยว่าเอ้ยกูจะตายนะช็อตนี้ กูถอยดีกว่าไหมอะไรเงี้ย ผมคิดว่าเอ้ยยืนได้ทั้งวันสู้ได้ทั้งวัน แต่จริงๆคือไม่ไหวนะครับ ช้างตอน late game นี่ขนาดผมมีของแท้งนะครับ ย้ำนะ คิดดูว่าถ้าเราเล่นเป็นสายสาย damage ล้วนนะครับ แล้วเมื่อกี้เนี่ยเราอาจจะยืนไม่ถึงสองวิก็ได้ โดนกระโดดทับปุ๊บตายเลยนะครับ ตายเลย อันนี้คือแบบของแท้งแบบป้องกันทุกอย่างแล้วนะ กันทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับสำหรับเซตนี้ก็ยังยืนลำบากเลย แต่ว่าผมก็มองว่ามันก็ยังเล่นได้อะนะครับ มันก็ยังเก่ง มันก็ยังยืนรับ damage ได้อยู่ แต่แค่เมื่อกี้มันตกใจไปหน่อยว่าเอ้ย damage มันแรงไปไหนวะเนี่ย ผมยังงงอยู่เลย อาจจะโดนลดเกราะจาก Dark Slayer ด้วยปะผมไม่แน่ใจนะว่า Dark Slayer ลดเกราะหรือเปล่า แต่ว่าผมรู้แค่ว่า Dark Slayer มัน Dark Slayer มันตัดเลือดนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าลดเกราะหรือเปล่า ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะข้างล่างนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าผมน่าจะโดนเจาะเกราะจาก Dark ด้วยนะครับ ไม่งั้น ไม่งั้นช้างไม่น่าจะบางขนาดเนี้ย ดูจากไอเทมที่ผมออกมาทุกอย่าง แล้วก็ความต่างของไอเทมทุกๆอย่างหลายๆอย่างเนี่ย ไม่น่า ไม่น่าจะแรงขนาดนั้นนะครับ เรามายืนรับ damage เขาดูนะ ว่าเขาจะจัด damage ใส่เราไปได้เยอะแค่ไหนนะครับ โดนไวโอยิงปั๊บ โอ้โห อันนี้น่า น่าจะ น่าจะโดนติดคีฮะ ติดคีไปสองนัดเลยมั้งนะ เลือดลดเยอะอยู่นะ ส่วนตัวผมมองว่าเยอะอยู่นะ อ่ะ ตีไปฮะ ตีไป เอา Dark ไป จริงๆจะใช้เปิด ulti เล่นก็ได้นะ เปิด ulti ก็จะทำให้สกิลสองเราใช้ได้รัวๆนะครับ ประมาณนี้ถ้าผมพูดตรงไหนไม่เคลียร์นะครับ ตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามมาได้ ถ้ามีโอกาสก็จะไปตอบเอานะครับ เดี๋ยวจะไล่ตอบให้นะ <coughs> ฟาร์มไปเนี่ยแล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายตอนแรกผมจะออกเป็นสมุดรับปริญญาใช่ไหมแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาผมรู้สึกว่าเชื่อกูคงแบบสมุดรับปริญญาก็ไม่ได้ช่วยดูดเลือดอะเมื่อกี้ผมโดน damage เยอะมากเลยในวง fight นะครับทีมมันเนี่ยมีแค่มวยคนเดียวที่ออกตัดเลือดนะครับเพราะงั้นหมายความว่าผมอะสามารถเล่นได้อยู่นะครับผมยังสามารถที่จะไปเล่นได้แบบไม่โดนมวยต่อยเราก็ดูดเลือดได้ยาวๆอยู่นะครับถ้าเป็นทีมที่มีสกิล เอ โอ อี แล้วก็แบบโป๊กเก่งๆแบบโลลิออนนะครับโลลิออนคิกซี่อะไรเงี้ยผมจะไม่ออกดูดเลือดนะเพราะว่าดูดไปก็ไม่ได้อะไรครับมันใช้ skill เป็นหมู่คณะเราโดนเราตายแน่นอนแต่ว่าถ้าเป็นมวยเงี้ยผมออกออกดูดเลือดผมยังรู้สึกว่าคุณไม่น่าจะซวยขนาดโดนมันต่อยตัดเลือดตอนวง fight หรอกมั้งนะครับผมคิดแบบนี้ผมก็เลยออกตัดเลือดนะ <coughs> อ่ะฟาร์มต่อไปเรื่อยๆครับตัดเลือดแผ่นหน้าอากาศลงแล้วด้วย อันนี้เขาพลาดนะเขาพลาดกระโดดเข้ามาในวง fight เนี่ยเราก็กดล้างเลยครับล้างแล้วก็วิ่งชนเลยครับ damage ของเราแรงเวอร์นะบอกก่อนเนี่ยเรียบร้อย <laughs> damage แรงเวอร์เนี่ยพอครบสี่ stack skill สองครบสี่ stack ครับ skill หนึ่ง skill สองเปิด ulti skill สอง skill สอง skill สองหรือว่า skill หนึ่งปุ๊บเปิด ulti วิ่งไล่เลยก็ได้แล้วแต่เลยครับเมื่อก่อนรู้สึกว่าเปิด ulti แล้ว skill จะแรงขึ้นด้วยนะครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนนี้ไม่ใช่ละตอนนี้เปิด ulti แค่ล้างสถานะเฉยๆนะครับแต่ผมก็มองว่ามันก็ยังเนี่ยอย่างที่เห็นน่ะมันก็ยังไล่ฆ่าได้นะครับแล้ว damage มันก็โคตรจะแสนเวอร์เลยเนี่ย เห็นไหมมันไม่ติด slow ครับภายในสามวิตอนที่ผมยัด skill แบบไม่ติด slow ยืนสบีสบีได้ทั้งวันนะครับนี่ดูดเลือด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 ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องช้างยิ้มใน patch ปัจจุบันนะครับใครชอบเอาไปเล่นกันได้นะครับตัวละครนี้แนะนำมากๆนะครับเล่นสนุกเล่นมันเดินสนุกเดินกับเพื่อนชิลนะครับตายยากด้วยที่สำคัญแค่ไม่มี stun กับ skill วิบับแค่นั้นเองใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทำไมผมได้เหรียญทอง support วะ จี เอ็ม ถ้าดูอยู่นะผมบอกเลยว่าผมขอเหรียญทอง assassin ครับผมขอเหรียญทอง assassin ไม่ได้เหรอ จี เอ็ม ให้เหรียญทอง support ผมทำไมเนี่ยผมไม่ใช่ support นะฮัลโหล เจอกันคลิปหน้าครับไปละ bye